สวัสดีครับเจอกันกับผมอีกแล้วครับจารย์เรย์ บอลเต็งครับสำหรับเมื่อวานต้องขออภัยครับตัว VIP โอ้โหกลับมาเวอร์ชันใหม่ทำไม เสียศูนย์ไปขนาดนี้ครับผมต้องขออภัยด้วยจริงๆครับสำหรับบอล VIP เมื่อวานบาเลนเซียแพ้ได้ไงครับไม่ได้แพ้ครับเสมอ 2-2 ครับไม่เสมอก็เหมือนแพ้ครับโอ้โหกับราคา1ลูกขออภัยด้วยจริงๆครับตัวแถมเมื่อวานก็ให้ไปที่ บุรีรัมย์ครับกินไปครึ่งนึงครับ สำหรับบุรีรัมย์ตัวแถมอีกตัวเมื่อวานครับเบเมนครับ สำหรับวันนี้ผมตั้งใจจะมาคัดฟุตบอลผมจะไม่คิดมากครับสำหรับราคาวันนี้ครับผมมองแล้วตัวที่เด็ดผมให้เลยครับวันนี้ครับนาโปลีครับต่อลูกครึ่งครับให้ไปเลยครับบทวิเคราะห์เดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ให้ฟังว่าทำไมครับนาโปลีครับอันดับ2ตารางคะแนน9นัดที่ผ่านมาครับมี23คะแนนครับโบโลญญาครับ9นัดที่ผ่านมาพวกเขามีแค่7คะแนนนะครับชนะแค่1นัดนัดที่ผ่านมาของนาโปลีครับเปิดบ้านชนะอาแจกอัมสเตอร์ดัมไป4-2ในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มครับสำหรับโบโลญญาทีมเยือนนัดที่ผ่านมาเปิดบ้านครับเสมอกับซามโดเรียไป1-1สำหรับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นนาโปลีที่ชนะได้ 2-0 นะคู่นี้ครับเจอกันหลังๆครับสถิติเป็นนาโปลีครับที่ชนะได้ตลอดครับ4นัดที่เจอกันสถิตินาโปลีคมตลอดวันนี้ก็เช่นกันครับน่าจะเป็นแบบนั้นครับนาโปลีพวกเขาชนะแน่นอนครับวันนี้เพื่อจ่าฝูงของพวกเขาครับพวกเขาช่วงนี้กำลังทำผลงานครับติดลมบนครับต้องบอกว่านาโปลีครับ10นัดที่ผ่านมาของพวกเขาต้องบอกว่า สุดจริงๆครับทีมนี้ฤดูกาลนี้ต้องบอกว่าชนะได้ถึง9นัดรวดครับเสมอแค่นัดเดียวครับโอ้โหเป็นการชนะ9นัดรวดครับฟอร์มแรงแบบนี้ไม่ตามไม่ได้แล้วครับโอ้โหต้องบอกว่ากินเงินแทบจะทุกนัดครับ โอ้โห10นัดหลังกินเงินไป8นัดครับโอ้โห นาโปลีเป็นทีมทำเงินจริงๆฤดูกาลนี้วันนี้ครับจะไปให้ทีมอื่น มันยากครับคู่นี้ครับผมมองเลยครับ นาโปลีครับ ยังไงก็มาครับวันนี้ครับ กับราคาลูกครึ่งไม่น่าจะมีปัญหาราคาสกอร์สูง3ลูกก็น่าจะยิงขาดครับสำหรับวันนี้ผมคิดว่า สูงครึ่งแรกก็น่าจะมีผมมองแล้วยังไงคือ ลูกครึ่งไม่มีปัญหาครับสำหรับนาโปลีวันนี้ผมให้เลยวันนี้ผมจะจัดหนักๆเลยเดี๋ยวกดบิน จะโชว์ให้ในกลุ่มดูวันนี้ผมจะกดเท่าไหร่ผมจะย้ำเลยวันนี้ผมขอคืนจริงๆครับจากที่เสียมาหลายวันวันนี้ผมขออัดเลยครับวันนี้นาโปลีครับ โอเคครับ ก่อนจากกันวันนี้เดี๋ยวผมจะหาตัวแถมมาให้2ตัวครับว่าทำไมถึงให้2ตัวนี้ครับตัวแถม2ตัวนี้ครับ คู่แรกครับตัวแถมครับผมให้นะครับราคามันแปลกครับ ให้โคโลนครับเจอกับเอาบวกครับ โคโลนครับต่อครึ่งควบลูกครับฟอร์มไม่ดีเหลือเกินถ้ามาเจอกับเอาบวกแต่มาต่อเขาครึ่งควบลูกครับต้องบอกว่าคู่นี้ครับมันแปลกที่ราคาลองสังเกตดูนะครับฟอร์มไม่ดีแต่โคโลนต่อเยอะครับเหมือนล่อให้เราไปลองครับแต่เราสวนครับคู่นี้เราไปอยู่โคโลนครับตัวแถมคู่แรกให้โคโลนครับเล่นเพราะราคามันแปลกครับสำหรับ คู่ที่3ครับคู่ที่3เนี่ยเป็นตัวแถมครับเป็นคู่ที่3ในวันนี้เนาะที่จะวิเคราะห์เป็นตัวแถมอีกตัวหนึ่งครับคู่นี้ครับบาเยิร์นมิวนิกเจอกับไฟบวกคู่นี้ให้ลองครับไฟบวกครับตัวแถมตัวที่2ครับต่อเยอะไปครับบาเยิร์นครับต่อเขาแบบนี้ทุกนัดครับผมไม่เคยเห็นได้กินเงินครับคู่นี้ครับไฟบวกฟอร์มร้อนแรงเหลือเกินครับอยู่อันดับ2ของตารางคะแนนครับต้องบอกว่าวันนี้บาเยิร์นชนะได้ครับแต่ไม่ได้กินเงินแน่นอนนะเพราะผมคิดว่าเฉือนครับไฟบวกมีของครับวันนี้ครับสำหรับวันนี้ครับทีเด็ดตัวเต็งๆเป้งๆที่วันนี้ต้องการเอาคืนครับวันนี้ผมจะจัดหนักๆครับที่นาโปลีครับตัวแถม2ตัวครับโคโลนครับกับไฟบวกครับใครชอบก็เอาเสริมไปใส่ ไปลงที่สเต็ปได้ครับสำหรับตัวแถม2ตัวนี้ครับโอเคครับสำหรับ วันนี้ครับ ก่อนจากกันนะครับอย่าลืมนะครับ LINE แอดนี้ครับ อยากเจอทุกคนเหลือเกินครับ กลับมาเวอร์ชันนี้ต้องเฉิดฉายให้ได้ครับสำหรับจารย์เรย์ครับโอเคครับก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาด คลิปดีๆจากทางเราครับสวัสดีครับดูบอลกันให้สนุกครับวันนี้